ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหารายได้เสริมหลังเลิกงานกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก่อนจะออกไปวิ่งวันนี้ก็ เดี๋ยวแวะ หาอะไรกินรองท้องก่อนครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลานี้เนาะ ก็รถมันติดก็ เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บหนึ่งครับให้ รถมันเริ่มซาซาลงหน่อยค่อยออกวิ่งเนาะตอนนี้ผมก็อยู่แถวปั๊มปตท. ราชพฤกษ์ครับก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเจ้านายสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว นั่งกิน มาม่าพัก สายตาสักแป๊บหนึ่งครับแล้วค่อย ออกไปเติมน้ำมันแล้วก็ออกไปวิ่งรถกัน มาดูกันเพื่อนๆน้ำมัน300 บาทเติมน้ำมันไป300 บาท จะวิ่งได้ค่าน้ำมันคืนหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ก็ยังไม่ได้ออกวิ่งกันเลยเพื่อนๆเกือบจะ2 ทุ่มละ เพิ่งจะมาเติมน้ำมัน โอเคเพื่อนก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มเนาะเพิ่งจะเติมน้ำมันเสร็จเติมน้ำมัน ไป300 บาทเนาะก็ <laughs> ได้มานิดเดียวครับเพื่อนๆแทบจะไม่กระดิกเท่าไหร่เลย ก็มาดูกันครับว่า เงิน300 บาทเนี่ยวิ่งแกร็บหลังเลิกงานเนี่ย จะคุ้มทุนไหม หรือว่า <laughs> จะได้กี่บาทก็ไม่ได้ตั้งความหวังไปเท่าไหร่นั่นเพื่อน เพราะว่า มันก็ สถานการณ์ทุกวันนี้เนาะก็เอาตามที่เข้าใจแล้วกัน ก็เดี๋ยวมาลองวิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เติมน้ำมันไป300 บาทเนี่ยผมจะได้เงิน เข้าบ้านหรือเปล่าหรือว่าจะได้เฉพาะแต่ค่าน้ำมันคืน ก็ตอนนี้ก็รอลูกค้าเรียกงานอยู่นะครับเพื่อนเพิ่งเปิดระบบเนาะ โอเคครับผม โอเคงานแรกผมมาแล้วครับเพื่อนๆไปรับที่ The Circle ราชพฤกษ์เนาะ แล้วก็ไปส่งที่ BTS บางหว่า
มุ่งหน้าทางใต้แล้วกลับรถ
อ้าว <laughs> ลูกค้ายกเลิกไปแล้วครับเพื่อน <laughs> โอเคไม่เป็นไรรอใหม่ เจ้าที่สองครับเพื่อนๆ <laughs> มาแล้วไปส่งแถวรัตนาธิเบศร์ครับ ก็รถติดอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนแต่ว่าเมื่อกี้ครับมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ไม่ได้ดูครับเพื่อนแต่ว่ามีไปส่งที่ บิ๊กซีนครปฐมนะเพื่อน300กว่า แต่ว่าก็คงไม่น่าจะค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับเพื่อนเพราะว่า คือถ้าไปก็คงต้องตีเปล่ากลับ แล้วก็รับไม่ทันด้วยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อันนี้ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเนาะให้ไปส่งแถว รัตนาธิเบศร์เนาะก็กำลังไปรับลูกค้าครับเพื่อนๆปักหมุดกลับบ้านแล้วเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วเนาะ ได้มา470กว่าบาทครับ470 480 บาท แล้วก็ได้ โบนัสกับได้เพชรมาอีก50 บาท ก็รวมแล้วก็ประมาณ500กว่าบาท หักลบค่าน้ำมันไป300 <laughs> เหลือเงินเข้าบ้านอยู่ประมาณ200ครับเพื่อนๆ โอ้แต่ว่าวันนี้ ไอ้นี่ไม่ค่อยดีครับผม ไอ้ลูกค้าแบบว่าได้แต่ลูกค้าออกข้างนอกเนาะไม่ได้ลูกค้าเข้าเมืองเจ้าแรก มันก็เลยทำให้แบบ เริ่มต้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ปักหมุดกลับบ้านครับเพื่อนๆก็ได้ลูกค้ามาเพิ่มอีกเจ้าหนึ่ง ไปที่ไหนเนี่ยไปส่งที่ไหนเนี่ยศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้ากวนอูที่ไหน ศาลเจ้าพ่อเสือหรือเปล่า เดี๋ยวนะผมดูแบบแป๊บนึง ศาลเจ้ากวนอู คืออะไร น่าจะแถวบ้านผมนี่แหละมั้ง ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมปักหมุดกลับบ้านส่วนมากก็ เท่าที่เคยเจอก็น่าจะไปโดนแล้วแถวข้าวสารนะครับเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันบ้านผมอยู่แถว สายสี่ปักหมุดอยู่แถวสาทรทีไรนี่ ไปแถวข้าวสารตลอดเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันทางผ่านตรงไหน แต่ก็ไม่เป็นไรครับรับลูกค้าไปแล้วก็เดี๋ยวไปรับลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวตีเข้าบ้านแล้ว ก็มาหา รายได้เสริมอีก1 วันครับเพื่อนๆวันนี้วันจันทร์ที่16เนาะ ก็วันนั้นที่ผม เติมน้ำมัน300ก็ เมื่อวันไหนครับเพื่อนวันเสาร์มั้งนี่วันเสาร์วันอะไรวันเสาร์เสาร์ ก็ได้มาประมาณ700กว่าบาทเนาะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็หยุดไปวันหนึ่งแล้วก็ วันนี้วันจันทร์ครับเพื่อนๆวันจันทร์ก็หลังเลิกงานก็ มาวิ่งสักหน่อยครับว่าดีวันนี้ ขับรถมาแล้วก็รถไม่ติดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอยู่แถววัดจันทร์เนี่ยแล้วก็กำลังกลับบ้าน ก็ นั่งคุยกับลูกค้ามาก็ สนุกดีเหมือนกันครับเพราะว่า คือสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก จบ ป.6 แล้วกันนะครับเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะจบป.6 แล้วก็ สถานที่แรกที่ผมมาอยู่ก็คือวัดจันทร์นี่แหละครับเพื่อนๆ <laughs> วัดจันทร์ในหรือว่าถนนตก ก็แต่ก่อนก็น้า ชาวบ้านอยู่แถวนี้เนาะเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดก็มาอยู่กับน้า ก็พอวิ่งมาแถวนี้ก็ รู้สึกว่าเหมือนกับได้กลับมาเยือน ถิ่นเก่าครับสมัยที่เรายังเป็นเด็กนะเป็นเด็กแบบ เด็กต่างจังหวัดแล้วกันที่มาเริ่มต้นกับการทำงานในเมืองกรุงครั้งแรกเนาะ ก็ เป็นความสุขเล็กๆนะครับเพื่อน แล้วก็ มันก็ไม่ได้ ถามว่าแปลกไปจากเดิมมากไหมคือสมัยที่ผมเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นก็ ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ครับแล้วก็รู้สึกว่าบ้านที่ผมเคยอยู่เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นบ้านไม้บ้านเช่าจนทุกวันนี้มันกลายเป็นตึกแถวไปหมดแล้ว ก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ กับในยุคปัจจุบัน ก็ <laughs> เอามาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆครับเพื่อน <laughs> เหมือนกับว่าเอามาย้อนความหลัง <laughs> ในวัยเด็กตอนนี้กำลัง กลับบ้านครับเพื่อนๆมุ่งหน้ากลับบ้านก็เป็นเวลา สามทุ่มครึ่งแล้วเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานก็ วิ่งวันละ 2-3 ชั่วโมงก็ พอละพอได้ค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆ ก็วันนี้เดี๋ยวนะผมได้มาทั้งหมดกี่บาท วันนี้ได้มา400กว่าบาทครับเพื่อน426 บาทเนาะ ก็ <laughs> แต่วันนี้ก็ไม่ได้เติมน้ำมันครับเพื่อนๆก็มีน้ำมันเก่าอยู่ ก็400กว่าบาทก็โอเคครับเพื่อน พอได้ ค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆเนาะวันนี้ก็ถือว่า ได้ลูกค้าเรื่อยๆดวงดีอยู่ ก็โอเคครับ
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมารับชมคลิปของผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามคลิปของผมไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามากดติดตาม ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสอบถามก็กด คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าผมตอบได้ว่างๆก็จะมาตอบครับผม ขอบคุณสำหรับ การติดตามของทุกๆคนครับ สวัสดีครับ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want.